วันนี้เราขอนำคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 ซึ่งถูกจัดขึ้นตามคอนเซ็ปต์วิถีใหม่ใจเป็นสุข Shaping the Next Chapter ที่นอกจากภายในงานจะมีค่ายรถยนต์เข้าร่วมจัดแสดงกว่า 34 ค่ายแล้ว ทุกท่านที่เข้าชมงานยังมีโอกาสได้สัมผัสกับโซนพิเศษมากมาย เพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ โดยเฉพาะโซน Glamping ที่ถูกจัดขึ้นเอาใจสายแคมปิ้งโดยเฉพาะ ภายในโซนนี้คุณได้ไอเดียจากการแต่งรถสไตล์แคมปิ้งมากมาย จากหลากหลายแบรนด์อุปกรณ์ outdoor ชื่อดัง ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในกลุ่มแคมปิ้ง อาทิ Everest K2 Coleman และรถสปอร์ตสุดคลาสสิกที่นำมาจัดแสดง ยังเป็นรถของเซเลบริตี้ชื่อดัง ที่ถูกนำไปใช้งานจริงในการออกทริปท่องเที่ยวสไตล์ glamping มาแล้วหลายทริป ไม่ว่าจะเป็นรถปอร์เช่ของคุณภูริ หิรัญพฤกษ์และคุณพอล กาญจนพาสนอกจากนี้ยังมีบูธ accessory อุปกรณ์ outdoor พร้อมสำหรับคนที่ชื่นชอบการแคมปิ้งจำหน่ายอยู่ที่โซน accessory ในบูธของ Part Y ซึ่งเป็นร้านที่รวมอุปกรณ์ต่างๆสำหรับสายแคมปิ้งไว้มากมาย พร้อมตอบสนองทุกความต้องการของสายแคมปิ้งโดยเฉพาะ และมาพบกันที่โซน Glamping และอุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้ได้ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 Shaping the Next Chapter.